น้ำพริกกะปิปลาทูทอดจ้า
ปลาทูก็ตัวเล็ก หนูไม่เอาแล้ว แค่นี้คำเดียวก็หมดแล้วป้า
อยากได้ปลาทูตัวใหญ่ใช่ไหม ได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันมีแต่แป้งนี่เจอดีแน่ป้านี่
กำไรเนื้อเนื้อเน้นเน้น น้ำพริกกะปิจ้า น้ำพริกกะปิ อร่อยอร่อยนะจ้าแซ่บๆเลยน้ำพริกกะปิจ้า
โหยชุดละยี่สิบมีอะไรบ้างจ๊ะพี่สาว
หืมพูดจาดูดี <laughs> มีน้ำพริกจ้าแล้วก็ผักสดผักเนี่ย พี่ลวกเองกับมือเลยนะ
โอ้ย
น่ากินมากเลย
น่ากินมากเลยกินกับน้ำพริกน่าจะอร่อยว่าแต่มีปลาทูไหม
อืม อืม ไม่มีอ่ะมีแต่น้ำพริกกับผักเนี่ยแหละยี่สิบบาทชุดหนึ่ง
โค ปลาทูก็ไม่มี ใครจะไปกินไม่เอาละ
เฮ้ย ไม่ลองเอาไปกินหน่อยเหรอ ยังไม่ทันลองกินเลย เฮ้ย น้ำพริกกะปิจ้าน้ำพริกกะปิ ว่าไงจ้าคนสวยน้ำพริกกะปิไหมจ้า
อ่า ไม่มีปลาทูเหรอคะ
โอ้โหไม่มีอะป้าไม่ได้ทอดขายแต่แต่นี่ น้ำพริกกะปิเนี่ยอร่อยมากเลยนะป้าตำเองแล้วผักเนี่ยก็ผักออร์แกนิกป้าลวกเองกับมือนะใส่เกลือนิดนึงรสชาติหวานปลาเล่มปลาเล่มเค็มนิดๆอร่อยมากเลย
อ่า ใช่ค่ะคุณป้าแต่น้ำพริกกะปิมันต้องกินกับข้าวร้อนๆแล้วมีปลาทูคลุกด้วยค่ะมันถึงจะอร่อยกินอย่างเงี้ยใครจะไปกินได้แล้วป้าเอาปลาทูมาขายด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังหนูมาอุดหนุนใหม่เนาะ
เดี๋ยวแล้ววันนี้ไม่เอาน้ำพริกกับผักไปก่อนเหรอ
ไม่เอาละจ้ารอมีปลาทูก่อนเนาะ
มันต้องกินกับปลาทูด้วยเหรอวะ น้ำพริกกะปิปลาทูทอดจ้า น้ำพริกกะปิปลาทูทอดอร่อยอร่อยสดสดใหม่ๆนะจ๊ะปลาทูสดสดนะจ๊ะ อ้าวว่าไงจ๊ะ
ป้าคะ ขายยังไงคะ
อุ้ยน้ำพริกกะปิปลาทูทอดป้าเนี่ยชุดหนึ่งสี่สิบบาทจ้า
อ๋อ งั้นหนูเอาชุดหนึ่งค่ะ
เอาชุดหนึ่งใช่ไหมจ๊ะได้เลยอร่อยมากนะป้าบอกให้กินแล้วจะติดใจ
โหมีผักลวกด้วยอะ
ใช่ พริกกะปิผักลวก ปลาทู
ป้าคะ อันนี้ปลาทูของป้าเหรอคะ
ใช่จ้า
โอ๊ย หนูคิดว่าปลาซิวปลาสร้อยป้า ทำไมปลาทูป้ามันเล็กขนาดนี้เนี่ย นี่นิ้วก้อยหนูเนี่ย เท่านิ้วก้อยหนูเป๊ะเลยอะ
โอ้โหหนู ชุดละสี่สิบบาทเอาอะไรมากจ๊ะนี่ป้าขายถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะเอาชุดหนึ่งนะ
หยุดก่อนค่ะป้า สี่สิบบาทก็แพง ปลาทูก็ตัวเล็ก หนูไม่เอาแล้ว แค่นี้คำเดียวก็หมดแล้วป้า ไปแล้ว
หนู เดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็แพงนะ ชุดละสี่สิบบาทถูกจะตาย ว้า ไม่เอาก็ไม่เอา น้ำพริกกะปิจ้า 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 ว่าไงจ้า
โอ้โหป้า อันนี้ปลาทูเหรอคะ
ก็ปลาทูไงจ้า
มันก็กินได้อยู่เนาะเท่าไหร่คะ
ป้าขายทั้งชุดเนี่ยสี่สิบบาทจ้าน้ำพริกกะปิผักนึ่งผักต้มแล้วก็ปลาทูทั้งหมดเนี่ยสี่สิบบาทจ้า
ตัวละสิบบาทเหรอคะ
ไม่ได้ขายเป็นตัวป้าขายเป็นชุดจ้ะน้ำพริกกะปิผักต้มแล้วก็ปลาทูสี่สิบบาทเอาเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวป้าสี่สิบนี้ได้ปลาทูกี่ตัวคะ
ตัวเดียวจ้ะ
โอ้โห ป้า หนูว่าเอาไปตำเป็นน้ำพริกปลาทูดีกว่าไหม ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
นี่หนูจ้าช่วงเนี้ยปลาทูมันก็แพงแพง ป้าตำทั้งน้ำพริกกะปิไหนจะผักต้มไหนจะปลาทูอีกชุดละสี่สิบบาทเนี่ยถูกแล้วหนูไปทำเองนะแพงกว่านี้อีกนะ
วันก่อนอ่ะป้าขายเนี่ยชุดละยี่สิบใช่ไหม
ใช่
แล้ววันเนี้ยป้าขายชุดละสี่สิบบาทแต่เพิ่มแค่ปลาทูตัวเดียวเนี่ยนะเท่ากับว่าไอ้ปลาทูตัวเล็กๆเนี่ยมันเท่ากับตัวละยี่สิบบาทเลยนะป้า
แหมหนูช่วงนี้ฝนมันตกปลาทูมันก็หายากยากชุดละสี่สิบบาทน่ะถูกแล้วดีกว่าหนูต้องไปตำเอง ลวกผักเองหาปลาเอง
แต่ปลาทูตัวยี่สิบป้า แค่เนี้ยใครจะไปอิ่ม อ่ะ งั้นก็ไปหาปลาตัวใหญ่ๆมาแล้วกันหนูค่อยมาอุดหนุนวันอื่นแล้วกัน
ไม่ไปลองชิมก่อนเหรอหนู ไอ้หนูผมเปีย อะไรวะวันก่อนขายน้ำพริกกะปิผักลวกก็ว่าไม่มีปลาทูพอวันนี้เอาปลาทูมาขายคู่ด้วยก็บอกว่าปลาทูตัวเล็กเอาใจยากจริงลูกค้านี่เบ้ย อยากได้ปลาทูตัวใหญ่ใช่ไหม ได้ เจ๊จัดให้ ไม่มีปัญหาเลย ใหญ่สมใจแน่ เสร็จแล้วก็เอาปลาทูลงไป แงบนี่ ชุบแป้งทอดเดี๋ยวมันก็ใหญ่เอง จัดไปอยากอยากได้ใช่ไหมตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้ได้ผลใหญ่จริง นี่ ใหญ่สมใจมะ <laughs> น้ำพริกปลาทูจ้าปลาทูตัวโต โตจ้า
โอ้โหพี่สาว
ว่าไงจ้ารูปหล่อ
ขึ้นราคาแล้วเหรอชุดละสี่สิบบาทเนี่ย
ไหนอย่าเรียกว่าขึ้นราคาเลยเรียกว่าตามใจผู้บริโภค
อุ้ยมีปลาทูด้วยอะ
อุ๊ยปลาทูตัวใหญ่ด้วย
ตัวเบลเลอร์เลยอะ
ใหญ่มาก
งั้นขอเอาชุดหนึ่งแล้วกัน
ได
พี่สาวจัดมาให้แจ่มๆเลยนะ
้ จำเลยใช่ไหมเอาชุดเดียวเหรอจ๊ะ
ใช่
เนี่ยปลาทูเนี่ยนะคัดปลาทูอย่างดีมาให้เพื่อนรูปหล่อเลยนะเนี่ย
แม่กองหรือเปล่าเนี่ย
อืมใหญ่กว่าแม่กองอีก
นี่ปลาโท
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่ใส่ปลาทูให้ก่อน สี่สิบบาทอะหาไม่ได้ที่ไหนแล้วมีที่นี่ที่เดียว
มามามา ก็ ร้านแถวเนี้ยมันไม่ขายเลยอ่ะไม่ได้ขายในร้านป้าเนี่ย อ่ะ
นี่จ้ะสี่สิบบาท
สามสิบบาทนะจ๊ะ
จ้ะ
ไป
ขอบใจนะจ๊ะ
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
จ้า อุ้ย ได้ผล ปลาทูชุบแป้งทอดขายได้แฮะ ปลาทูจ้า น้ำพริกปลาทูจ้า น้ำพริกกะปิปลาทูทอดจ้า เล่เข้ามาเล่เข้ามา น้ำพริกกะปิปลาทูทอดจ้าเล่มาจ้า ว่าไงคะคุณหนู
ป้าขายอะไรอะคะ
นี่ไงคะหนูน้ำพริกกะปิผักต้มปลาทูทอด
หนูไม่กินน้ำพริกกะปิแล้วหนูก็ไม่กินผักอะหนูเอาแต่ปลาทูได้ไหมป้า
คุณหนูคะ แหมหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ย ต้องกินน้ำพริกกะปิเป็นสิจ๊ะกินไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะแต่ป้าขายแต่ปลาทูอย่างเดียวไม่ได้ป้าต้องขายยกชุด
ปลาทูอย่างเดียวไม่ได้หรอป้า
ไม่ได้หนูต้องซื้อยกชุดเลยนะน้ำพริกกะปิปลาทูทอด
งั้นเอามาชุดหนึ่งก็ได้ค่ะ
ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนะ
สี่สิบใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะถูกด้วยใช่เปล่า
ค่ะ โอ้ยตัวใหญ่น่ากินเลยนะเนี่ย
ชุบแป้งทอดด้วย โอเคเรียบร้อยจ้าขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ
กินน้ำพริกกะปิไม่เป็น งง น้ำพริกกะปิจ้าว่าไงจ้าสาวๆ
โอ้ยไป
ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องแย่งกัน
คุณป้าคะ โอ้ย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  โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย อ่าโอเคแหละค่ะแบบนี้ใหญ่กว่านิ้วก้อยโอ้ยพัฒนาเป็นนิ้วโป้งแล้วได้นี่เอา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 หนูเอาชุดหนึ่งค่ะ
เช็คปลาทูกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอามันก็ต้องแบบนี้ตัวตอนนั้นก็โตซ้ำนิ้วก้อยเองเนาะ เฮ้ยกัดไปกินได้หดหัวได้เบิดโต
อ่ะได้แล้วจ้า ชุดนี้สี่สิบบาทขายถูกมากจ้า
มาก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ
ไปไปซื้อเสร็จรีบไปเลยไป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 
แล้วก็มาอุดหนุนป้าอีกนะ ของหนูก็ชุดหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
คนหนึ่งจ้ะป้า
มาเลยมาเลยอุ้ยขายดิบขายดี
เอาปลาทูนู่นนู่นป้า
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
สวยๆตัวสวยๆตัวสวยๆเลย
ได้เลยได้เลย
ป้าผักสุกปะเนี่ย
สุกสิ มาสี่สิบบาทจ้า
เฮ้ยตังหายอ๋อนี่
อ่ะป้าทอนสิบบาทนะอุ้ยขายดิบขายดีวันนี้ขายจะหมดแล้วขอบใจนะจ้าแล้วมาอุดหนุนอีกนะจ้า
อร่อยแน่นะป้า
มาเลยจ้า
โอ้โห ขายดีนะคะเนี่ยคุณป้า
ใช่ป้าพัฒนาแล้วนะป้าเอาปลาทูมาทอดแล้วตัวใหญ่กว่าเดิมด้วย
ห้าสิบแล้วปลาทูสองตัวได้ไหมป้า
หนูจ๋า เห็นใจป้าเถอะไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่าแป้งอุ๊ยไม่ใช่ ไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่าทำค่าแรง โอ้ยหนูใช้ทุนนะสี่สิบบาทนะเอาเลยนะ
เอาชุดหนึ่งก็ได้ค่ะ
จ้า
วันนี้ได้กินแล้วเนาะมาสามวันได้กินวันเดียว งงง
<laughs> ไม่ต้องงงอะจ้ะป้าขายตามใจลูกค้า
ได้เลยค่ะ
อ่ะป้าแถมให้นะ
อุ๊ย นั่นแหละติดกันอุ๊ยขอบคุณค่ะคุณป้า
อ่าสี่สิบบาทจ้า ขอบใจนะจ้าคนสวย
ค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วมาอุดหนุนอีกนะ โอ้ วันนี้ขายดีจริงๆเลย น้ำพริกหมดละ อืม ขายดีแต่ทำไมได้เงินแค่นี้วะเนี่ย เว้ย ได้กำไรนิดเดียวเอง
ป้าคะ
ว่าไงจ๊ะ
โอ้โห อันนี้ปลาทูหรือเปล่าคะ
โอ้โหปลาทูสิจ๊ะหนู สี่สิบบาทปลาทูตัวขนาดนี้เลยนะจ๊ะหนู
งั้นหนูเหมาเลยป้า
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยกลับมาเอาได้ไหมป้ายังต้องทอดอยู่เดี๋ยวหนูกลับมาเอาอีกทีนะ
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อของก่อน
ได้จ้ะเดี๋ยวกลับมาเอานะจ๊ะจ่ายเงินไว้ก่อนไหม
อ๋อก็ก็ได้นะ เท่าไหร่นะป้าหกสี่ ยี่สิบสี่
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวยี่สิบ
จ้ะ
<laughs> คุ้มอยู่ค่ะเดี๋ยวมานะ
จ้า เหมาหมดเหรอ ได้เลย เดี๋ยวเอาปลาทูมาชุบแป้งทอดเหมือนเดิม โอ้โห ได้แล้วจ้าหนู กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ แล้ววันหน้าหนูมาอุดหนุนใหม่ป้า
มาเหมา
เมื่อวานซื้อไปอ่ะน้ำพริกกะปิอร่อยมาก งั้นกลับก่อนนะป้าดึกละ
จ้า เฮ้ยได้ผล แค่เอาปลาทูมาชุบแป้งทอดให้ตัวหนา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  จากเท่านิ้วก้อยเป็นเท่าฝ่ามือลูกค้าก็เหมาหมดเลย กำไรเนื้อเนื้อเน้นเน้น เก็บร้าน ไปซื้อปลาทูดีกว่า
อุ้ยน้ำพริกอร่อยอร่อย เอ้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันมีแต่แป้งนี่ ไอ้ป้าคนนี้ หลอกกันแน่ๆเลย อย่าบอกว่าในถุงนี้ก็มีแต่อันเล็กอะ เฮ้ย ได้หลอกกันใช่ไหม หลอกกันดีใช่ไหมเจอดีแน่ป้านี่ นี่ อืม ใหญ่สมชื่อไหมล่ะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆเลยจ้า เจอกันแน่ยายป้าน้ำพริก กะปิ <laughs> ตัวใหญ่ๆเลยจ้าสี่สิบบาทคุ้ม
อ้าวว่าไงจ๊ะคนสวย ถ้าจะมาเหมาป้านะ ไม่ทันแล้วนะป้าขายดิบขายดีตอนนี้ขายหมดร้านแล้วกำลังจะเก็บร้านไปตลาด
อ๋อค่ะ แต่หนูจะเอามาคืนค่ะป้าพอดีหนูได้ปลาทูไปไม่สดอะค่ะหนูก็เลยจะเอามาคืนก่อน
อุ้ยซื้อไปแล้วป้าไม่รับคืนหรอกแล้วป้าก็จะปิดร้านแล้วด้วยถ้าป้าเอามาคืนรับคืนอย่างเงี้ยป้าจะไปขายใครล่ะลูก
อืมเสียดายจังเลยเนาะป้าไม่รับคืนอ่ะพรุ่งนี้หนูกะว่าจะสั่งไปทำบุญตั้งห้าสิบชุดนะป้า
อู้ ห้าสิบชุดเลยเหรอ
ค่ะ
สี่ห้ายี่สิบ สองพันเลยเนาะ
ใช่เสียดายเนาะป้าเนาะแต่ไม่เป็นไรไม่คืนก็ไม่เป็นไรหรอก สองพันอ่ะ
ป้ารับคืนก็ได้จ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวที่เหลือป้าเอาไปกินเองก็ได้
ได้ค่ะป้า
นะ แล้วแต่แต่ว่าพรุ่งนี้ห้าสิบชุดใช่ไหม
ห้าสิบหนูจะเอาไปตักบาตรทำบุญ
หนูแน่ใจนะ
ใช่ปลาทูน้ำพริกกะปิมีข้าวสวยด้วยแหละหนูเตรียมเองนั่นน่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะได้ไปตลาดแล้วก็ไปสั่งปลาทู
ใช่ป้า
งั้น
จ้ะป้า คืนมาก่อนหนูต้องรีบกลับบ้านแล้วเนี่ยมืดละ เท่าไหร่นะสองร้อยสี่สิบ
อ่ะนี่จ้า
ขอบคุณนะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอาเงินมาให้ป้าสองพันเนาะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
งั้นเดี๋ยวหนูมาเช้าเช้าเลยป้า
มาเช้าเช้าเลยนะ
ได้
ป้าจะตื่นมาทอดตีห้าเลย
โอเคป้าเตรียมไว้ให้ครบนะห้าสิบชุด
จ้าจ้าจ้า
จ้ะขอบคุณจ้ะ
โอ้ ห้าสิบชุด สองพัน <gasps> ลงทุนไม่ถึงพัน กำไรเนื้อเนื้อโอ้ยเก็บร้านเก็บร้านเก็บร้านไปตลาด อืม
แม่เป็นยังไงบ้างวันนี้ขายดีไหมคะ
โอ้ขายดีมากเลยลูกดูสิ
หมดเลยเหรอ
แม่เก็บร้านแทบไม่ทันเนี่ย
หนูหิวมากเลยอะเพิ่งเลิกงานอะ
เอาโอ้พอดีเลยแม่มีน้ำพริกกะปิปลาทูทอดเหลืออยู่
โอเคเลยแล้วแม่กินด้วยไหมคะ
กินป่ะหนูไปนั่งก่อนเดี๋ยวแม่เตรียมให้
โอเคงั้นหนูนั่งรอตรงนี้นะ
จ้า มาแล้วลูก
อู้ หอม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 
ข้าวน้ำพริกแล้วก็ ผัก
โอ้
กินเลยลูก
ปลาทูก่อนเลยนะ
อืม
แม่ ทำไมมันไม่มีเนื้อเลยอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
มีแต่ก้างอ่ะแล้วหนูจะกินยังไง
จริงด้วย นี่มันมีแต่แป้งกับก้างนี่ เฮ้ย แม่โดนอีลูกค้าคนนั้นน่ะมันหลอกแม่เนี่ย มันซื้อปลาทูแม่ไป แล้วมันก็เอามาคืนหน่อยแน่
เอามาคืนอย่างนี้เลยเหรอ
สงสัยมันเอาก้างไปชุบแป้งทอดแล้วเอามาคืนแม่แน่เลย
กินไม่ได้หรอก
เฮ้ย แม่ดูตัวอื่นก่อน เฮ้ย ฟิล
แม่ต้องจัดการเลยนะ
เจ็บใจนัก หรือถ้าเกิดแม่เจอมันนะ แม่จะจัดการมันเลยลูก
ดูสิ แล้วหนูจะกินยังไงอ่ะ
โอ้โห กลับบ้านดึกทุกวันนี่เองฉันถึงไม่เห็นหน้าเห็นตา นี่คิดได้ยังไงฮะเอาก้างปลาไปชุบแป้งทอดแล้วเอามาคืนฉันเนี่ยฮะ
แล้วป้าคิดได้ยังไงฮะที่เอาปลาตัวใหญ่มาใส่เป็นปลาตัวเล็กอะ
ปลาตัวเล็กเอามาทอดเป็นปลาตัวใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยังมีเนื้อปลาแต่หลอนน่ะเล่นเอาก้างปลามาทอดให้ฉันน่ะใช้ได้ไง
มันก็เป็นปลาเหมือนกันนี่
โกงกันชัดๆนี่
นี่ป้าใครโกงใครก่อนฮะรับกรรมไปสิป้าโกงหนูก่อนนี่ต่อไปนะฉันไม่มาซื้อร้านป้าอีก
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องมาซื้อ รสชาติน้ำพริกกะปิฝีมือฉันน่ะใครๆเขาก็ชอบกิน เขาลือไปทั่วไหนถึงไหนแล้วใครเขากินกันไม่มีแก่ก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ง้อ
โกงแบบเนี้ยอยู่ได้ไม่นานหรอกไม่ง้อก็ไม่ต้องง้อเว้ย
ค้าแบบนี้ก็มีด้วยไม่ง้อเว้ย โอ้ย ขายดิบขายดีจนไม่มีเวลากินข้าวเลยเนี่ยมืดค่ำแล้ว โอ้ย กินข้าวสักที ขายน้ำพริกกะปิปลาทูทอดก็ต้องกินน้ำพริกกะปิปลาทูทอดสินี่ปลาทูของเรา ฟักทองซะหน่อย เลิศ อืม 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 โอ๊ย <coughs> กล้องติดคอ <coughs> ใครก็ได้ช่วยดิ
คุณป้าคะ คุณป้าเป็นอะไรคะ
<coughs> ก้างติดคอ
น้ำน้ำน้ำค่ะ คุณป้ากินน้ำก่อนค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆกลืนค่ะ
อืม อืม มันไม่หาย
ข้าวค่ะ ข้าวได้ค่ะ ปั้นก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็กลืนลงคอค่ะป้า เป็นยังไงบ้างคะป้า
หายแล้ว ขอบใจมากนะหนู
โอ้ป้าหนูตกใจหมดเลย ถ้าหนูมาไม่ทันป้าจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ย ต้องขอบใจหนูมากเลยนะ ถ้าไม่ได้หนูนี่ ป้าคิดอะไรไม่ออกก้างคอติด ตายไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้าแต่ อย่าหาว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะป้า เรื่องที่ป้า เอาปลาทูตัวเล็กไปย้อมแมวขายเป็นตัวใหญ่อะ คนเขาลือกันให้ทั่วแล้วนะป้า หนูว่าป้าเลิกทำแบบนี้เถอะ ป้าขายแบบสุจริตได้นะโดยที่ไม่ต้องขี้โกงคนอื่นเขาแบบเนี้ย
อืม จริงๆแล้วป้าก็ไม่ได้อยากโกงหรอก แต่ทุกวันนี้ค้าขายอะมันยาก ถ้าเราไม่ต้องคิดวิธีอะไรใหม่ๆอะมันก็ขายยากอยู่นะ
หนูจะบอกอะไรให้นะป้าหนูอ่ะเพิ่งเคยกินน้ำพริกกะปิเป็นครั้งแรก แล้วน้ำพริกกะปิของป้า อร่อยมากเลยนะ อร่อยขนาดเนี้ยจะขายไม่ได้ได้ยังไงป้า
อืม
เชื่อหนูสิขายอะยังไงคนก็ติดใจขายแบบสุจริตไม่คดโกงคนอื่นเขาดีกว่านะป้า ดูซิก้างติดคอเนี่ยบาปกรรมเวรกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้
จ้ะ ป้าขอบใจหนูมากนะ ที่มาช่วยชีวิตป้าวันนี้แถมยังช่วยให้ข้อคิดป้าอีก ต่อไปเนี้ย ป้าจะไม่ขายปลาทูย้อมแมวขายละ ป้าจะขายน้ำพริกกะปิปลาทูทอดจริงๆขายตามราคาจริง ยังไง หนูอย่าลืมมาอุดหนุนป้านะ
แน่นอนอยู่แล้ว อร่อยขนาดเนี้ยใครจะไม่อุดหนุนละป้า พูดแล้วทำให้ได้นะป้าห้ามทำแบบนี้แล้วนะ
จ้า จ้าขอบใจหนูมากนะ
งั้นหนูไปก่อนนะป้า
เดี๋ยวรอบหน้าป้าให้หนูกินน้ำพริกกะปิปลาทูฟรี
โอ้ยหนูรออุดหนุนป้าเลย
จ้าขอบใจนะ
ไปแล้วนะป้า
ค่ะ <sighs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่กินละ